สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ มาเล่นคอนบ่ายครับพี่น้องครับแต่ว่าข้ามมาฝั่งจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม มาดูพะเนียดมาดูอะไรด้วยแหละครับพี่น้องครับก็เลยชวนอาจารย์แหลมนะครับมาเล่นฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ผมก็เอานกมาฝึกในการขี่รถเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะต้องเดินทางนะครับถ้าผ่านจุดนี้แล้วก็วันนี้ก็ถือว่า ไปไหนก็ได้ครับผมไปต่อที่จังหวัดไหนก็ได้โดย โดยการเดินทางนะครับคือช่วงช่วงขากลับแหละอันตรายที่สุดนกจะพังจะแตกก็ ก็ตอนตอนขากลับเพราะว่ามันกลับค่ำกลับมืดครับนกอาจจะ อยากเข้าที่นอนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะดิ้นอาจจะอะไรแต่ถ้าเราฝึกอยู่เรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นนะครับเวลาเดินทางก็นกจะไม่ไม่ช้ำมาก นะครับและอีกประการนึงก็คือถ้าเป็นไม่ได้คือออกตั้งแต่เช้าตีสี่ตีสามตีห้าอะไรแบบนี้ครับ อ่าก็ไล่นกเข้าพะเนียดนั้นก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา นะครับบ่ายโมงสามสิบแปดครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับผม ทีมงานก็ไปหาใบไม้พรางนะครับ อ่าวันนี้มาเล่นทุ่งนาแล้วก็โคกด้วยนะครับบริเวณป่า ก็จะประมาณนี้นะครับจุดก็นามะเฟืองครับพี่น้องครับบ้านอาจารย์ยันนั่นเอง อ่าทีมงาน ก็หาใบพราง อยู่นะครับผมพรางมาแล้วครับผม มีใบไม้อยู่แถวแถวบ้านพรางมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็รอเหมือนเดิมครับไม่ไปก่อนนะออกพร้อมกันนะครับ <laughs> ต้องออกพร้อมกัน อาจารย์ยันเอาอาจารย์ยันพบดีครับผมเจอกันอีกแล้ววันนี้เนาะ
ครับ
เรา อ่าเอานกใหม่วันนี้เนาะอาจารย์ยันก็เอานกใหม่มาไล่
ลงไม้ลงไม้มาเล่น มาอะไร
ครับออกกี่ครั้งแล้วนะตัวนี้
ซีซีครับ
สี่ครั้งที่สี่ครั้งนี้ใช่ไหม
ครับที่หา
ออกครั้งที่ห้าแล้ว
ครับ
นะครับก็ไม่มีอะไรวันนี้เนาะอาจารย์
ครับ
ครับมาสนุกสนานเฉยๆหรอกไปพางแล้วก็พางพะเนียดพอดี อาจารย์ยันนะครับ นี่แหละพี่ภูเราอยู่ไหนล่ะอาจารย์
กำลังหาใบใหม่อยู่
โอ้หาใบไม้อยู่เนาะ
ครับ
อ่านี่ไงใบอาจารย์แหลมเนี่ยมาตัดเอาเนี่ยต้นเนี่ยตัดเอาเป็นต้นเลย
เสีย
<laughs>
จอบ
บรรยากาศวันนี้อู้แดดสุดๆเนาะอาจารย์ยัน
ครับ
สุดๆเลยครับพี่น้องครับแบบ นั่งรถมานี่แอร์นี่ไม่เย็นเลยครับขนาดแอร์เย็นๆนะ <laughs> อ่า โอเคครับเดี๋ยวตกใจครับนกอาจารย์ยันนกใหม่อย่างนี้แหละ การพางก็ต้อง ปิดใช่ไหมอาจารย์ปิดเปิดเลยเหรอ
บ่ครับ ปกติเฮือนซุ่มนั่นล่ะ
เหมือนนกต่อเลย
ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ มันอยู่แล้วใช่ไหมนี่
ครับ พอนั่นเยอะ
ฮะ ไม่แน่ใจ
มันก็ มันก็ซ้ำนกต้อนละ
เออ
ลึงของมัน
เอาโอเคครับยังไงเดี๋ยวรอดูวันนี้ควันบ่าย
อืมเฮ้ยสั้นเขาแจ้ง
เอาแต่แล้วพบดีครับ
เข้าด้วยครับ
เออได้มาแล้วเนาะใบไม้
ได้มาแล้วครับ
ใบมะเกลือ
ได้มะเกลือ
ครับได้อยู่ช่วงช่วงบ่ายเนาะ
ครับ
ถ้าตั้งแต่เช้ามันจะ มันจะช้ำครับพี่น้องครับแห้งดำเลยทีนี้
แมน ดำ
ใบมะเกลือนี่มันเหี่ยวเร็วครับ เหี่ยวแล้วไม่เขียวนะเหี่ยวแล้วดำ
มัดเท่านั้น
ครับ ตัวไหนวันนี้เจ้า
เจ้ามุกดาครับมันมีตัวครับมีตัวเล่น
มุกดาโอ้ช่วงนี้ไล่จังนะเจ้ามุกดานี่นะ
มันต้องมีตัวเล่นไหมครับ
อ่า
มันอยู่กับไทยคนเนี่ยมุกดาดิ
ครับ
มันมาเล่นซื้อ
โอเคนกก็พอมีขันอยู่เนาะจะแหลมเนาะพอได้อยู่พอได้อยู่แต่ว่า
ครับพอมีหันอยู่
มันจะไปตัดสินตรงที่ตอนเราขึ้นต้นไม้นี่แหละมันจะอยู่นั่นหรือเปล่า
มัน
ไม่ใช่ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วไม่ยันยันหายนี่ไม่ไหวเลย <laughs> จะแล้วปวดหัวแบบนี้นะ
แปลกๆมันก็ไปทางไหนไม่รู้
เออนี่แหละอ่าโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นถ้าอากาศแดดๆแบบนี้นี่ เปอร์เซ็นต์ตอนเย็นมานี่โคตรเสียวเลยเนาะอาจารย์
เฮ้ยคือมาแล้ว
เออ เออแต่ไม่เป็นไรครับเรามีเถียงใหญ่อยู่นี่เนาะอาจารย์ยัน
ข้ามากับฝนเหรอ
เออ โอเคครับ ครับสวัสดีตอนหกโมงเย็นเลยครับพี่น้องครับโอ้ยนกหายหมดเลยครับพี่น้องครับ ผมว่าอาจารย์ยันถึงบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาต่อนะครับโซนทางนี้ตอนนี้นกป่ามันยังไม่คึกว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ามันก็พอมีอยู่ครับนกแต่มันไม่คึกครับมันมีขันโดยโดยทั่วไปนะครับก็ถือว่าเยอะมาเยอะอยู่ครับแต่ว่านกมันไม่ค่อยสู้กันพี่น้องครับ ไม่มีแบบตัวไหนแบบไล่ตีบนไล่คูไล่ ไอ้นั่นกันเลยนะครับมีแต่แบบว่าอยู่ต้นใครต้นมันไปอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าคำแคนวันนี้ก็ขันโยนไปเรื่อยๆครับไม่มีนกไม่มีอะไรใกล้เลยครับ นะเพราะว่ามัน นกมันไม่เข้าครับนกมันไม่เข้าร่วมไม่อะไรเลยนะครับจะให้ย้ายแบบ พอย้ายไปต้นนึงก็มาอีกต้นนึงครับอย่างเงี้ยนะครับมันคือมันคือมันไม่หวง นกป่ายังไม่หวงครับ ผมถึงเข้าใจว่าแต่ว่าก็อยากมาเฉยๆแหละครับพี่น้องครับ <laughs> อยากมาเล่นกับทีมงาน เนาะเอานกมาฝึกเดินทางไกล นะครับเนาะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับสักหกครึ่งแล้วกันนะครับถ้าหกครึ่งแล้ว อ่ายังไม่ผ่านนะครับก็คงจะเอานกลงแล้วล่ะนะครับผม อ่ามีขันทั่วไปครับแต่นกมันไม่ยอมเข้ากันครับ นี่ตัวหนึ่งก็ขันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ไม่มาใกล้นกเลยนะครับ เออนกขันหาก็จบครับย้ายแล้วก็ย้าย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นฝั่งนู้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับก็ได้เวลา <laughs> เอานกลงแล้ว นะครับนี่แหละอาจารย์ยันบอกแล้วว่าไม่ต้องมานะครับแต่พวกเราก็ยังดื้อรั้นนะครับมาเหมือนเดิมครับไม่สนใจ นะครับ <laughs> อาจารย์แหลมกินอ่าลำไยนะครับแก้เขินไปก่อนนะอาจารย์นะครับเพราะว่าอาจารย์ยันบอกว่า มันจะคึกหรือนกป่านะครับท่านบอกว่าอย่างนั้นแต่เราก็ไม่สนครับเรามากินอ่าทอดไข่ที่นี่นะครับผมเอาเป็นไงอาจารย์ยัน
โอ้ย
เอาไม่คึกจริงๆนกเนาะ
ยังไง ครับ
ตามที่อาจารย์ยันพูดแหละแต่ก็ต้องยอมนะครับพี่น้องครับ อ่ะ
ตกบ่หาว
ครับนกป่ามันขันดีอยู่ครับแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันมันมันไม่ค่อยคึกไม่ค่อยสู้ นะครับของอาจารย์แหลมว่าคู่เสียกันจนเหนื่อยว่าอย่างนั้นนะครับ
มันมันบ่คันเดียว
ฮะ
มันบ่คันเดียว
นกไม่ขันเลย
บ่
นกบ้านหรือนกป่าไม่ขัน
นกบ้านนี่แหละ
นกบ้านไม่ขัน <laughs> เป็นเพราะเจ้าของเลยเจ้าของขันนั่นแหละเจ้าของอ่ะนี่แหละขันนั่นแหละนั่นนะ
เจ้าของกับบ่คันตายเพื่อน
เจ้า เจ้าของนกตายแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า
หยิบมาปิดตู้เลย
<laughs> อ้าวโอเคครับพี่น้องก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าอ่าเรามาฝึกนกครับผมก็เอานกมาขึ้นรถขึ้นลามาไกลแล้วนี่แหละตอนกลับนี่ก็คงจะดึกครับพี่น้องครับ ก็จะได้แบบ อ่านกจะไม่ช้ำไม่เจ็บครับนะกลับไปถึงบ้านก็ ปกติดีถ้าเป็นถ้าซ้อมเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับ
ก็จะได้นั่นนะครับหรือจะปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่ดิ้นจนแตกก็เลยตอนนี้
ดีแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มดีแล้ว
เออเริ่มแล้วครับนี่เห็นไหมครับนกอาจารย์แหลมครับเห็นไหม ครับใช่ไหมของอาจารย์ยัน
ของผม ของผมเหลือนกไม้ละ
เลย โอ้อาจารย์ยันนกมาเห็นไหมครับนี่ขนาดใกล้ๆนะครับนี่นี่จะเป็นแบบนี้ครับนก นะ
จาก
ครับ
จากเขาบ้านคำเนี่ยบาท
ครับนี่แหละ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 ครับประเด็นมันเห็นไหม
เออ
เอาบอกลำใจมันกินนะ
ครับมันต้องฝึกอะไรนะอาจารย์แหลม
เอาเอาบอกลำใจมันกินนะ
เอาลำไยให้กินอีก
เออ
เอาก็ว่ากันไปอีก
มันขาดหวาน
นะครับ ผมก็มีวิธี save ของผมนะครับจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยกันว่าผม save ยังไงถึงดิ้นก็ไม่กลัวครับพี่น้องครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์ที่ไปกาฬสินธุ์แล้วเจ้าบุญช่วยวันนั้นหางหลุดห้าหกเส้นนะครับพี่น้องครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมอาจารย์ยันก็ดิ้นแล้วครับโอ้ยอาจารย์
เออ เห็น
เออเออเออโอ้แตกนะครับอย่างนี้นะ
นี่จังของเสื่องที่อีกไป
อ่า ครับครับเอาไม่เป็นไรครับนี่แหละครับมันต้องฝึกครับไม่ฝึกไม่ได้นะครับเราไม่ได้นกแต่เราก็ได้เนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวมันเจ็บ
อย่างนี้แหละ
ได้ได้ประสบการณ์
เดี๋ยวมันเจ็บก็
อ่าของผมเจ้าอำแคนแต่ก่อนก็ดิ้นนะ
นะครับประสบการณ์ก่อน
ขนาดต่ออยู่แถวบ้านอาจารย์แหลมดิ้นนะครับทีนี้เงียบเลยเห็นไหมครับไม่ดิ้นเลยเห็นไหมเริ่มอยู่เริ่มเป็นไปเรื่อยๆเป็นไงอาจารย์
บักปอบมีมึงเดี๋ยวมึง มึงขันแล้วมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
นกภูเนาะมาเล่นนกอ่า สายอะไรนะอาจารย์ยันเล่นสายอ่าทุ่งนาสายโคกไม่ขันนะครับขันเฉพาะสายภู
ทุ่งนาใช่ <laughs> นกสายพูดมันผิดมันผิดแผน
ยัน
มันกลัวอะไรกลัวต้นข้าวเขียวเกินไป
ผิดแผน
พอแล้วมัน
มันเปลี่ยนโพดมันเปลี่ยน
มันตัดแดงแล้ว
โอ้
มันเปลี่ยนหมด
มันยันก็ปวดยุ่มหัวมันจน
ครับครับครับโอเคครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราก็ อ่าแห้วทั้งทีมแล้วครับสองวันนะครับ
โอ้ สองวันมันมีหยังมันมีเตรียมเลย
ครับ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้าก็ยังเอาใหม่ได้ นะครับโอเคครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากไว้ตรงนี้เลยแต่ถ้าที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งก็จะข้อมูลกับใครอาจารย์แหลมไปก่อนครับผมอาจารย์แหลมเจ้าของนกตายนะครับผมตายเรียบร้อยข้างล่างนะครับ
มีอะไร
บ้านเราเรียกว่าอะไรออดเอเล่
บอกเลยเนี่ยมีอะไรนี่แล้ว
เอาอาจารย์ยัน มีอะไรกินไหมวันนี้
จังหวะ
เริ่มหิวข้าวแล้วครับนกไม่ได้เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ
เข้าบ้านไปแล้ว
เออเข้าบ้านค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
มีอ่ามีช้างมีม้ามีวัวมีควายอยู่เนาะ
กว่าจะ